หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นได้ธุดงค์ออกจากวัดนาสีนวล บ้านนาสีนวล มาเมื่อตอนเช้าวันนี้ หลวงตาได้ธุดงค์ มาถึงยังตัวอำเภอเมืองมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือเป็นย่านธุรกิจของตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารเลยทีเดียว ซึ่งประกอบไปด้วยตลาดห้างร้านสถานที่ราชการสำคัญสำคัญหลายแห่งก็อยู่ที่ในตัวเมืองมุกดาหารนี้ กับภาพที่เห็นจึงไม่แปลกใจเลยที่เห็นสาธุชนญาติโยม จำนวนมาก ต่างมารอกราบหลวงตาบุญชื่น ด้วยความเคารพและพลังแห่งศรัทธาในตัวหลวงตา และเป็นย่านชุมชนในตัวเมืองมุกดาหารจึงมีประชาชนจำนวนมาก มารอกราบหลวงตาตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์ผ่าน ถึงแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวไปบ้างในวันนี้ แต่ด้วยพลังศรัทธาแห่งหลวงตาบุญชื่นและบารมีของหลวงตา ประชาชนสาธุชนจึง มุ่งมั่นตั้งใจและไม่ย่อท้อคงปักหลัก รอหลวงตาทั้งพ่อค้าประชาชนและข้าราชการต่างก็มารอกราบหลวงตา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองในชีวิตสักครั้งหนึ่ง ก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์ออกจากจังหวัดมุกดาหารต่อไปเพื่อกลับไปยังจังหวัด นครพนมมุ่งหน้า อำเภอธาตุพนมต่อไป กับสาธุชนญาติโยมที่เรามารอกราบนมัสการหลวงตาตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์ จนสุดสายตา เพราะถือว่าตัวจังหวัดมุกดาหารเป็นแหล่งธุรกิจที่สำคัญแห่งหนึ่ง จึงมี สาธุชนญาติโยมจำนวนมากมารอกราบนมัสการหลวงตาตลอดเส้นทาง โดยหลวงตาจะเดินธุดงค์กลับไปยังจังหวัดนครพนมต่อไป เพื่อกลับไปยังวัดที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ นั่นก็คือวัดบ้านเสาเล้า อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมต่อไป โดยใช้เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงเข้าจังหวัดนครพนม และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว หลวงตาบุญชื่นจึง ได้แวะเข้า พักหลบร้อนที่วัดในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง และได้ออกธุดงค์ต่อไป ยังจุดหมายปลายทางจังหวัดนครพนมต่อไป โดยใช้เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงเข้าจังหวัดนครพนม กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะมาอัปเดตให้ทราบว่าหลวงตาบุญชื่นธุดงค์ถึงไหนแล้ว และเข้าจังหวัดนครพนมเมื่อไหร่ ขอบคุณครับ